ก็มาแล้วนะครับสำหรับของที่สั่งไปนะครับ เป็นชุดแม่ปั๊ม กระทุ้งของล้อหลังนะครับ พวกโซนิกอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอามาทำชุดคลัตช์ของตัวรถเกษตร หลังจากที่ดูจากในคลิปไปนะครับ คลิปที่แล้วมันจะยังไม่มีคลัตช์ที แล้วก็เข้าเกียร์กันแบบฝืนๆนะครับ มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ทีนี้ชุดเนี้ยก็จะมาทำเป็นเหมือนเป็นระบบเบรกระบบ ส่งกำลังนะครับ ให้มันแยกออกจาก ตัวชุดขับเกียร์ ผมก็ซื้อมาแบบราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าเป็นของถูกใช้กับรถเกษตรไม่ได้ลงใน ท้องถนนหรือใช้ความเร็วอะไรมากก็เลยใช้ของเทียม มานะครับ ก็ง่ายๆ ก็จะมีกระปุกน้ำมัน ตัวปั๊ม หากใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ ใต้ description ให้ ก็ ตรวจงานกันนิดหน่อย นี่เป็นชุดปั๊มกระพุ้งนะครับ ที่เราจะเอาไปทำกับตัว แป้นเหยียบนะ ตัวนี้มาเป็นแบบ เซาะร่องเกลียวมาให้ด้วย จะมีเกลียวใน ใช่ น่าจะเป็นเกลียวเบอร์10ครับ ตอนนี้ผมจะมาต่อกับชุดคาลิปเปอร์ตัวนี้ ชุดคาลิปเปอร์ไว้จับกับจานเบรกที่ผม เชื่อมต่อไว้กับแผ่น ผู้เล่ที่ต่อกับเกียร์แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ลองมาต่อให้ครบวงจรใส่น้ำมันเบรกแล้วก็ลองกดดูว่าลูกสูบมันจะขยายใช้การได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็นตูด ของท่อน้ำมันออกเนาะ ระบบมันก็ง่ายๆครับ เวลาเรากดตัวจานเนี่ย เรากดกระบอกของเบรกใช่ไหม มันก็จะส่งน้ำมันตามท่อไป นี่ตามท่อยาวนี้ไป ขยาย ลูกสูบ ตรงนี้เป็นลูกสูบ2พอร์ต ขยายแล้วปุ๊บมันก็จะ หนีบจานเบรกเนี่ยเข้าด้วยกัน เดี๋ยว หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมา อธิบายรูปแบบระบบส่งกำลังที่ผมใช้กับพวกรถเกษตร รถ พรวนที่เป็นระบบการขับโดยสายพานนะครับ แบบคร่าวๆว่าของผมทำยังไงเนาะ ก็ จะมีชุดนี้ครับ เป็นผู้เล่เนาะ เป็นผู้เล่สำหรับขับเกียร์ขับอะไรปกตินี่แหละครับ แต่ว่าทำการเจาะรู แล้วก็เสริมด้วยจานเบรกมอไซค์ไปนะครับ เป็นระบบแบบง่ายๆ แล้วเสร็จทีนี้ผมก็จะใส่คาลิปเปอร์เข้าไป เพื่อทำการหยุดการทำงานของมันเนาะ ก็ปุ๊บ มันก็เหมือนของมอไซค์เลยครับ พอ ลูกสูบนี้ทำงานนะครับ มันก็จะไปหยุดการส่งกำลังของผู้เล่นี้ แต่ว่า มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือสายพานที่เราใส่คู่กับตัวผู้เล่เนี่ยจะสึกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผ้าเบรกเนี่ยมันก็จะเปลืองน้อยมันไม่ค่อยกินผ้าเบรกเท่าไหร่ แต่ว่าจะไปสึกที่สายพาน เสร็จระบบส่งกำลังแบบนี้มันทำได้ง่ายนะสำหรับผม ถ้าไงแบบใครสนใจนะครับที่ทำระบบเกียร์แล้วรู้สึกว่ามันเข้าเกียร์ยากหรือเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย อยากจะใช้ระบบเนี้ยก็ไปทดลองกันดูได้ ผมใช้แล้วก็ work ประมาณหนึ่ง แต่ว่าใช้งานไปสักระยะหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนสายพานบ่อยนิดนึง เนาะ ก็ลองดูแบบกันได้ ง่ายๆเลยครับ ก็ เจียหน้าเป็นของผู้เล่ให้มันเรียบๆเข้าไว้แล้วก็ เจาะรู ยึดกับจานเบรกนี้เลย ไม่มีอะไรมากเนาะ แต่นี่ก็สวมเพลาแล้วก็ใส่คีย์เข้ากับริมเพลาเลย ตรงหัวเกียร์อะไรอย่างเงี้ยง่ายนิดเดียวเนาะ มา เรามาทดสอบ ตัวนี้กันต่อ ก่อนอื่นนะครับ เราขันน็อต2ตัว แล้วก็ใส่น้ำมันเบรกดู แล้วก็ อย่าดูนะครับว่าลูกสูบของเรามันทำงานหรือเปล่า ตอนนี้ปั๊มมันว่างนะครับ มันก็จะมีปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนิดนึง อากาศเข้าไปแทนที่อยู่ ตรงนี้ผมขอไล่ในปั๊มบนให้เต็มประมาณนึงก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องไป ขันน็อตถ่ายน้ำมันด้านล่างครับ เพื่อไล่ระบบเข้าไปในกระบอกคาลิปเปอร์มันด้วย ดูเหมือนว่าจะเข้าปั๊มแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเราก็หาท่อออกซิเจนนะครับ ที่ เหมือนท่อน้ำท่อออกท่อสายลมอะไรอย่างเงี้ยที่มันใสๆนิดนึง เนาะมาใส่ตรงหัวไล่ลมเพื่อกันมันเลอะเทอะเปื้อนนิดนึงนะ เราก็จะทำการแบบนี้ครับเราก็ใช้คาลิปเปอร์ใช่ไหมเราก็ยกขึ้นมาเนาะแล้วก็ ใส่ประแจเข้าไปก่อน หลังจากนั้นนะครับก็ เอาท่อออกเนี่ยสวมปึ๊ดเข้าไป แล้วทำการเอาหัวอีกด้านหนึ่งไปใส่ ในที่ทิ้งน้ำมันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไล่น้ำมันออกมาน้ำมันมันก็จะ ออกมาในท่อใสๆที่เราเตรียมไว้ เราก็ทำการขันออกครับปึ๊บ แล้วก็ปิดกลับก่อน พอปิดกลับนะครับหลวมๆไว้เนาะแล้วผมก็จะย้ำ เบรกนะครับย้ำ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 กดค้างไว้ แล้วเราก็ ดึงน็อตนี้ออกมาฟึบ ยังไม่ออกนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไล่น้ำมันเบรกไปเป็นระยะเวลาประมาณนึงเลย แต่ทีเนี้ยเราก็จะมาเทสดูกันว่า หลังจากที่ไล่ไปแล้วอ่ะมัน ผ้าเบรกมันจะตีสนิทกันหรือเปล่า แบบลูกสูบเบรกมันทำงานหรือเปล่า มันหนีบจานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูที่คาลิปเปอร์นะครับ อันนี้ผมก็จะย้ำ เหยียบดูปึ๊บปึ๊บ ลำบากนิดนึงนะ เห็นไหมครับ มันจะขยับชัดเจนเลย หนีบเข้ามาเลย หลังจากที่ทดสอบนะครับ แล้ว ระบบมันทำงานโอเคแล้วผมก็จะเอาไปใส่รถจริงกัน หลังจากที่เราซ่อมชุดปั๊มแล้วนะครับ ผมก็เอามาใส่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับก็เราจะมาทดสอบกัน ตรงนี้เป็นจานคลัตช์นะครับ แผ่น จานเบรกที่เราใส่ไปเนาะ ตอนนี้มันก็ยังหมุนได้อยู่นะครับ พอเราเหยียบตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะแข็งติดไปเลย พอปล่อยออกนะครับ ก็ สามารถทำงานได้ปกติ พอเหยียบปุ๊บก็แข็งหยุด ก็เป็นชุดทดแทนระบบคลัตช์ของตัวนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ประกอบกับใส่สายพานแล้วก็ลองไปขับทดสอบกันดูว่าระบบเนี้ยที่เราใช้จะใช้งานได้ดีหรือเปล่าไปกันเลยครับ ติดง่ายๆหน่อยครับผม
หากคุณชอบคอนเทนต์ของเรานะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe ช่องเอาไว้ได้เลยนะครับเรามาสร้าง community เกี่ยวกับงานสร้างสรรค์งานช่างงานเชื่อมงานเครื่องยนต์ หากใครที่สนใจนะครับและอยากติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่และอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เอาไว้เลยครับผม